อยากทำออนไลน์แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูค่ะ ทุกคนเนี่ยจะมีประสบการณ์และมีสิ่งที่รักเป็นของตัวเองอยู่แล้ว เราก็ไปดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามีความแตกต่างจากคนอื่นยังไง อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆชอบทำอาหารเนี่ย ก็ไปดูว่าอาหารเนี่ยที่เราทำมันมีอะไรเด่นบ้าง สมมุติว่าเราชอบทำอาหารไทย เราก็ลอง list ดูว่า top 10 Thai food เนี่ยอาหารไทย 10 อย่างที่เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติมีอะไรบ้าง แล้วเราก็เจาะเฉพาะอย่างให้มันโดดเด่นไปเลยนะคะ หลังจากนั้นพอเรา list ขึ้นมาได้อาหารไทย 10 อย่าง เพื่อนๆ ก็ทำคลิปวิดีโอหรือออกมาทำไลฟ์สด แบ่งปันสูตรฟรี หรือเทคนิควิธีการอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าทำต้มยำกุ้งเนี่ยวิธีการเลือกซื้อกุ้งเนี่ยเราจะต้องซื้อยังไง สมมุติว่าเราทำ10 อย่างใช่ไหมคะ เราอาจจะออกมาแบ่งปันสัก 3 อย่าง ที่เหลือ 7 อย่างเนี่ยเราอาจจะทำเป็นคอร์สสอนออนไลน์ เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยออกมาแบ่งปันหรือมาทำไลฟ์สดเนี่ยคนก็มักจะถามว่าเรามีสินค้าและบริการไหมนะคะ ยุคนี้ยุคออนไลน์เนี่ยเราสามารถทั้งขายสินค้าที่เป็นสิ่งที่จับต้องได้เหมือน Coachpim เนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่รู้จะขายอุปกรณ์อะไร พอทำไลฟ์สดมาสักพักนึงคนชอบถาม ถึงว่าโค้ชซื้อมีดมาจากไหนซื้อ ถาดอบมาจากไหน แล้วถ้าเพื่อนๆออกมาทำไลฟ์สดหรือทำคลิปวิดีโอนะคะเพื่อนๆจะได้รับคำถามแบบนี้แหละ แล้วสินค้า 2 อย่างที่เราสามารถขายได้บนโลกออนไลน์ ก็คือสินค้าที่เป็นดิจิทัลอย่างเช่นคอร์สสอนออนไลน์ และสินค้าที่จับต้องได้อย่างเช่น อุปกรณ์ เครื่องครัวต่างๆเนี่ยค่ะ ถ้าเรามีทิศทางที่จะเริ่มในการทำออนไลน์เนี่ยมันก็จะง่าย แล้วเราจะไปต่อได้ แล้วเราจะขายสินค้าได้ แล้วเราก็จะอยากออกมาทำไลฟ์สดอยากทำวิดีโอนะคะ ก็เอาสิ่งที่โค้ชมาสอนเนี่ยเอาไปทำดูแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่ามัน work มากค่ะ